สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวหูฟังนะครับอ่ายี่ห้อ บี แอนด์ โอ นะครับ รุ่น H หก นะครับ เป็นสินค้าใหม่นะครับของ บี แอนด์ โอ ตัวนี้เป็นหูฟังแบบ full size นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวดูนะครับ ว่าภายในกล่องนี้ประกอบไปด้วย อะไรบ้างนะครับอ่าครับผมนี่นะครับ เปิดดู ตัวนี้ครับ กล่องภายนอกนะครับหรูหรานะครับ สมยี่ห้อนะครับ เปิดมาข้างในครับ ก็จะเจอกับตัวหูฟังเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ สามารถยกออกมา ประกอบไปด้วยอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ตัวนี้เป็นสายเคเบิลนะครับสำหรับหูฟัง ตรงนี้เป็นสองสายนะครับ ส่วนกล่องสีดำๆตรงนี้นะครับ เป็น คู่มือนะครับ อ่าจะอยู่ด้านในนี้นะครับ นี่ภายในกล่องก็ประกอบไปด้วยของ เท่านี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหูฟังนะครับ ด้านบนนะครับ จะทำมาจากหนังนะครับ วัสดุค่อนข้างดีมากเลยนะครับ การตัดเย็บนะครับ ดูจากงานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ละเอียดสวยงามนะครับ ส่วนหูฟังตรงนี้นะครับ ที่เป็นฟองน้ำก็จะทำมาจากหนังเหมือนกันนะครับ เป็นสีเดียวกันกับ สายคาดตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้จะบอกชัดเจนเลย ว่าเป็น ขวานะครับ ตรงนี้เป็นซ้ายนะครับ เวลาสวมใส่ก็สามารถใส่ได้ตาม ตัวอักษรนะครับ <coughs> วิธีประกอบนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีช่องใส่ ช่องใส่สายนะครับ เคเบิลสองข้างนะครับ เลือกได้ตามความถนัดของลูกค้านะครับ ว่าเราถนัดข้างไหนนะครับ ส่วนสายเคเบิลที่มานี่มาพร้อมกับ นี่นะครับ เป็นไมค์อ่าแล้วก็ตัวปรับ volume สามารถ control เสียงได้นะครับ อ่านี้ผมถนัดขวานะครับ ผมใส่ด้านขวาแล้วกันนะครับ เอาใส่ก็เอาด้านนี้นะครับ ด้านที่เป็นรีโมทขึ้นนะครับ แล้วก็กดใส่ นี่นะครับ โอเค อ่า การทดลองใส่นะครับ เนื่องจากเป็นหูฟัง full size นะครับ อ่า ค่อนข้างจะปิดสนิทเต็มหูนะครับ การรายละเอียดเสียงภายนอกเข้ามาได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่สัมผัสแรกที่ลองใส่นี่ นิ่มมากนะครับ คือแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่ามี หูฟังอยู่ข้างบนหัวนะครับทำให้สามารถใส่ได้นานขึ้นนะครับ เราสามารถฟังได้นานขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของโทนเสียงตัวนี้นะครับ จากที่ได้ลองฟังนะครับ ผมอ่าเป็นเสียงแนวประมาณพวกเพลงแจ๊สเพลงคลาสสิกนะครับ จะได้ยินเสียงพวกเครื่องดนตรีต่างๆ ชัดเจนนะครับ ผมอาอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับพวกแนวร็อกหรือว่าดนตรีแรงๆสักเท่าไหร่นะครับ ครับผม รีวิวของผมก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม